สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาทำมาม่ากันนะ ก่อนอื่นเราก็ต้ม น้ำไว้ก่อนให้มันเดือดเลย แล้วก็ใส่มาม่าเข้าไปเลย ให้ต้มเข้าไป อย่าให้มันนิ่มเกินไปนะแล้วเราก็ใส่ไข่เข้าไปเลย ใส่ไข่เสร็จ แล้วเราก็รอให้มันสุกนะ เราก็เอามาม่าโปะไว้เลย แล้วเราก็จะได้มาม่าหอมๆใส่ลงถ้วยเลยนะ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงเข้าไปเลย แล้วต่อไปเราก็พร้อมหน้าพร้อมตาคนให้มันเข้ากันไปเลย และมันก็จะหอมกรุ่นมากๆ เพื่อนๆก็น่าจะอยากกินเหมือนเรานั่นแหละ และตอนนี้เราก็จะกินมันแล้วนะ เราหิวแล้วล่ะ มีความหิวมากๆ ต้มยำ มาม่าของเรามื้ออร่อยมื้อนี้ มันต้องอร่อยแน่นอน เพราะเราหิวมากๆแล้ว วันนี้เราก็จะ มากินให้หมดเกลี้ยงกันไปเลย นะเพื่อนๆบ๊ายบาย